สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม <coughs> ตอนรับเข้าสู่ในช่วงของ พรีวิว เดอะแมตช์ นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีก 2024-2025 นะครับคู่สุดท้ายนะครับของเลกที่2นะครับคู่สุดท้ายของฤดูกาลปกตินะครับแล้วก็จะตัดเอา4ทีมเข้าไปร่วมเล่นในรอบ Final Four กันในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับเกมในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับที่เทอร์มินอล 21 โคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ 15 นาฬิกาครับเป็นการเจอกันของสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับทีมรองแชมป์ในฤดูกาลปกตินะครับลงสนามพบกับนครปฐม SSRU นะครับทีมที่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนแล้วก็ความหวังสุดท้ายในการลุ้นเข้าไปเล่นในรอบ Final Four ก็คือเกมการแข่งขันในนัดนี้นะครับ ไปดูสุพรีมกันก่อนครับลูกทีมของทางโค้ชวิรวรรณอภิญญาพงศ์หรือว่าโค้ชกิฟนะครับที่ผ่านมา 11 นัดเนี่ยก็ลงสนามไป 11 เกมชนะไป 9 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับ 2 เกมที่แพ้คือ 2 เกมที่แพ้ให้กับทางด้านของนครราชสีมา QVC 5 เซตทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับในนัดสุดท้ายของเลกแรกแล้วก็เกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาห์ที่ 11 นะครับทำให้พวกเขามีทั้งหมด 29 คะแนนนะครับแต่หากไม่นับนัดที่แพ้ให้กับทางด้านของนครราชสีมานะครับ อีก 9 นัดเนี่ยที่เป็นชัยชนะของทางสุพรีมเนี่ยพวกเขาชนะ 3-0 ทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตามนะครับถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับแล้วการเจอกันกับทางนครราชสีมาเนี่ยโอเคละมันแพ้ 2 ครั้งก็จริงแต่ว่ามันแพ้ในเซตที่ 5 นะครับซึ่ง ในบั้นปลายในคู่นี้ก็ถูกวางเอาไว้ว่าอาจจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศกันในปีนี้ซึ่งถ้ามันไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับด้านของสุพรีมกับนครราชสีมาครับเพราะว่า 5 เซตเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นเกมระยะสั้นที่มันไม่สามารถวัดอะไรได้เยอะครับ ฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากนะครับสุพรีมฤดูกาลนี้มีผู้เล่นให้ใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็ครบถ้วนในแต่ละตำแหน่งนะครับแม้จะไม่มีผู้เล่นต่างชาติแต่ก็ถือว่าเป็นกองกำลัง ผู้เล่นไทยที่แข็งแกร่งมากๆนะครับมือเซตเนี่ยก็เสถียรและจบที่ทางน้องเนยกนกพรแสงทองนะครับก็ยืนยาวๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของน้องเนยตอนนี้มีตัว backup คอยเปลี่ยนก็คือทางด้านของกุลภาเปี่ยมพงสารกับวราพรภูมิเจริญในบางครั้งนะครับบอลเร็วคะแนนออกเป็นกอบเป็นกำครับทางด้านของ ปลื้มจิตถิ่นขาวกับกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับในบางเวลามีวัชริยานวลแจ่มที่เติมเข้ามาในที่ 2 ขึ้นมาช่วยมีทางณัฐริกาวสารอีกคนนึงนะครับที่คอยสลับมาเป็นผู้เล่น backup ให้กับสุพรีมในตำแหน่งบอลเร็วได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ หัวเสาก็ยังมีทั้งน้องเฟิร์นวิศราศรีทาเลิศนะครับน้องดาวกติกาแก้วพินนะครับบีหลังก็ยังมีณัฐิมากุบแก้วมีหนิงวรัญญาศรีละอองนะครับผู้เล่นค่อนข้างครบเลยครับลิเบโร่นี่มี นิชากรวันศุกร์มีทางน้องเนยวัฒนธมนเหลืองวัฒนาวิไลมีทางพี่เอสุภัตรา ไพโรจน์นะครับก็เป็นขุมกำลังที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมยังไม่รวมถึงมาริกากันทองอีกนะครับในตำแหน่งหัวเสาแล้วก็บีหลังได้ด้วยนะครับก็ยืนเป็นพี่ใหญ่นะครับคอยเป็นที่พึ่งทางใจให้กับน้องๆอยู่ข้างสนามแล้วก็เปลี่ยนลงมาได้บ้างในยามคับขันนะครับเกมที่แพ้กับโคราชในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสปิดแมตช์ได้2ครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็ไปพลาดเองทั้งหมดก็เลยเป็นอันว่า2ลูกสุดท้ายที่แพ้ไปเนี่ยในเซตที่5ด้วยสกอร์ 18-20 เนี่ยตัวเองไปเสิร์ฟเสียเองนะครับแล้วก็โดนทางอนุมาสิทธิรักษ์เสิร์ฟ ace ใส่นะครับสภาพทีมในนัดนี้โดยรวมก็ถือว่าไม่น่ามีปัญหาผมเชื่อว่าผู้เล่นชุดหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับแต่อาจจะมี rotation บ้างไหมอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าก็จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะที่บรรดาน้องๆดาวรุ่งหลายคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงไปเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันเข้าสู่รอบ ลึกและเข้าสู่รอบ Final Four และการ rotation ก็ผมว่าทุกทีมเนี่ยมันจะน้อยแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากนี้มันจะต้องเป็นการแข่งขันเพื่อชิงชัยเพื่อการชิงแชมป์แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยสุพรีมเนี่ยไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับก็จะจบอยู่ในระดับที่2ของฤดูกาลปกติแน่นอนแล้วไล่โคราชไม่ทันแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสให้ทางขอนแก่นสตาร์เนี่ยไล่ขึ้นมาทันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ทางด้านของ นครปฐม SSRU ครับลูกทีมของโค้ชแพทสุประชัยศรีภูมิครับก็ในช่วง 11 นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 7 นะครับมีอยู่ตอนนี้ 11 คะแนนนะครับเกมที่วัดใจของทางนครปฐมในการที่จะลุ้นเข้ารอบ Final Four คือเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่พวกเขาเจอกับแฮนด์แฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี VC แล้วก็แพ้ไป0-3 เซตแบบชนิดที่เรียกว่าเป็นหนังคนละม้วนกับในช่วงเลกแรกนะครับนั่นคือเกมที่เสียหายมากๆของทางนครปฐมที่ทำให้โอกาสที่จะไปต่อรอบ Final Four เนี่ยมันก็ถือว่าถูกปิดประตูไปมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ใช่ว่ายังจะไม่มีโอกาสนะครับเพียงแค่ว่าพวกเขาลุ้นไหลต่อนิดนึงต่อแรกก็คือในเวลา 12 นาฬิกาครับแฮนด์อินแฮนด์จะลงสนามพบกับทางแก่นนครหากแฮนด์อินแฮนด์สามารถเอาชนะแก่นนครได้ 3-0 3-1 หรือ 3-2 นั่นทำให้พวกเขาหมดโอกาสเข้ารอบทันทีนะครับผมไปคิดคำนวณ มาทุกอย่างครบแล้วนะครับต่อให้แฮนด์อินแฮนด์ชนะทางด้านของ แก่นนคร 3-2 แล้วก็นครปฐมชนะสุพรีม 3-0 เนี่ยเซต ได้ของทางนครปฐมเมื่อเอาไปหารกับเซตเสียแล้วเนี่ยค่า ratio ของทางนครปฐมก็ยังจะเป็นรองแฮนด์อินแฮนด์อยู่ดีนั่นหมายความว่าความหวังเดียวที่ทางนครปฐมจะต้องลุ้นเพื่อไปต่อเพื่อให้การลงเล่นของตัวเองในเวลา 15 นาฬิกามีความหมายคือต้องลุ้นให้ทาง แฮนด์อินแฮนด์แพ้แก่นนครต้องเอาใจช่วยแก่นนครเต็มที่นะครับถ้าแก่นนครสามารถที่จะชนะแฮนด์อินแฮนด์ได้ 3-0 หรือ 3-1 เนี่ย ยิ่งดีต่อพวกเขาเลยนะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถ มีกำลังใจในการที่จะลงเล่นกับสุพรีมแม้ว่าจะเป็นงานที่ยากแต่ว่ากีฬาครับวอลเลย์บอลก็ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันก็หวังที่จะทำแต้มเพื่อที่จะแซงทางด้านของแฮนด์แฮนด์ให้ได้นะครับแต่วอลเลย์บอลดูที่จำนวนเกมชนะก่อนซึ่ง หากพวกเขาภาวนาแล้วก็เอาใจช่วยทางแก่นนครแล้วแก่นนครทำได้เนี่ยพวกเขาก็จะต้องมีโจทย์สำคัญต่อมาคือต้องเอาชนะทางสุพรีมให้ได้นะครับหากแต้มจำนวนชนะเท่ากันแล้วแต้มแซงพวกเขาก็จะเป็นทีมที่ 4 ที่การันตีเข้าสู่รอบ Final Four ในสัปดาห์หน้านะครับที่จะไปเล่นกันที่จังหวัดนครปฐม2สัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับ ความพร้อมในนัดนี้ของทางด้านนครปฐมครับก็ ผม เช็คมาล่าสุดเนี่ยนะครับโค้ชแพทสุภชัยเนี่ยก็เดินทางกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมแล้วนะครับหลังจากที่หายไป2สัปดาห์นะครับคือจริงๆโค้ชแพทก็อยู่ซ้อมกับทีมนะครับเพียงแค่ว่าวันแข่งเนี่ยโค้ชแพทสุภชัยเนี่ยเขาก็ติดธุระจริงๆก็เลยไม่ได้มาในเกมที่เจอกับนครราชสีมาแล้วก็เกมที่เจอกับทางแฮนด์อินแฮนด์แต่สัปดาห์นี้เนี่ยโค้ชแพทจะมาแน่นอนนะเท่าที่บอกกับผมนะครับส่วนนักกีฬานะครับนักกีฬาสัปดาห์ที่แล้วไม่มีน้องบีมกาญจนาศรีสายแก้วสัปดาห์นี้ผมก็ คิดว่าน่าจะยังไม่มีต่อไปอีก1สัปดาห์อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับไม่ได้เช็คในประเด็นนี้มาขณะที่อื่นๆเนี่ยยังอยู่กันครบนะครับน้องออมทรัพย์ประชยาพลธรรมนะครับน้องนิ้งอรการสิงห์ขันในตำแหน่งมือเซตน้องเพชรชนกนันท์สแบงบานหัวเสานะครับทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์ในตำแหน่งหัวเสานะฮะแล้วก็บอลเร็วน้องต่ายอรไทยอินทรศรีน้องสาสีสศิธรเจตตะแล้วก็วารินิตหุ่นทองนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยผู้เล่นบีหลังจุฬาลักษณ์นาเจริญก็มีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ใน line up อยู่ในผู้เล่น backup นะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ทางจุฬาลักษณ์นาเจริญเนี่ยไม่มีชื่อนะครับคู่นี้เจอกันมาในเลกแรกนะครับก็เป็นทางด้านของสุพรีมที่เอาชนะนครปฐมไปแบบไร้ปัญหา3-0 เซตนะครับ แต่การเจอกันในครั้งนี้ผมเชื่อว่านครปฐมก็ จะมีความมุ่งมั่นอย่างแน่นอนถ้าผลการแข่งขันในคู่แรกเป็นใจนะครับแต่ถ้าผลการแข่งขันในคู่แรกไม่เป็นใจเนี่ยผมก็เชื่อว่านครปฐมก็จะลงไปเล่นในความที่ไร้ความกดดันแล้วก็คงจะเป็นเกมที่สนุกน่าดูนะครับส่วนสุพรีมเอง ผมก็มั่นใจว่ามีโอกาสที่จะ ให้ผู้เล่นสำรองหลายคนได้ลงมาเล่นนะครับณัฐริกาวสารถ้าไปนะครับ มือเซตสำรองนะครับแล้วก็ผู้เล่น หัวเสาอาทิตยาแก้วนอกใช่ไหมแล้วก็ยังมีอย่างวรัญญาศรีละอองนะครับรวมถึงผู้เล่น ลิเบโรอย่างณัฐมนต์เหลืองวัฒนาวิไลสัปดาห์นี้น่าจะกลับมานะครับปลื้มจิตถิ่นขาวน่าจะเป็นตัวชูโรงไปก่อนในช่วงเซตแรกกับน้องโบกัญญารัตน์นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหากเกมมันไหลลื่นเนี่ยผมมองว่าสุพรีมก็จะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ว่าก็ยังจะเหนือกว่านครปฐมอยู่ดีนะครับนครปฐมก็ถือว่าเล่น ด้วยความหวังนะครับต้องรอลุ้นผลคู่แรกก่อนนะครับแต่ว่าถ้าผลคู่แรกเป็นใจเนี่ยนครปฐมใส่สุดนะครับมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วมันก็ยังมองถึงโอกาสที่จะพลิกล็อกได้เหมือนกันเพราะว่าเอาจริงถ้าถามใครต่อใครเนี่ยก่อนแข่งก็ถือว่าเป็นยังไงก็เป็นรองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าผลในคู่แรกเนี่ยมันเปิดทางให้พวกเขาเนี่ยนะครับยังไงพวกเขาเอาเป็นเอาตายแน่นอนนะครับแต่ ผมก็เชื่อว่าในมวลรวมของเกมนี้แล้วเนี่ยยังไงสุพรีมก็ยังดีกว่าในทุกตำแหน่งนะครับยังดีกว่าในทุกจุดด้วยความเสถียรของผู้เล่นต่อให้เป็นผู้เล่นสำรองก็ตามผมก็ยังเชื่อว่าก็ยังเหนือกว่านครปฐมอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นยากมากที่นครปฐมจะเอาชนะสุพรีมได้เลยเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะถ้าเราดูจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนนัดที่สุพรีมชนะเนี่ย9นัดเขาไม่เคยเสียให้ใครสักเซตเลยแม้กระทั่งขอนแก่นนะครับขอนแก่นสตาร์ทีมที่เป็นทีมใหญ่1ใน3ทีมของลีกเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บเซตจากสุพรีมได้นะครับนครปฐมจะเก็บเซตจากสุพรีมได้เนี่ยผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับแต่ก็ ไม่แน่เหมือนกันนะครับเกมนัดสุดท้ายซึ่งสุพรีมเองก็เล่นไม่มีความกดดันแล้ว ก็อาจจะเป็นการดีก็ได้สำหรับในมุมของทางนครปฐม SSRU เองนะครับแต่ถ้าจะให้ฟันธงผมว่าสุพรีมไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะใช้ผู้เล่น rotation ชุดไหนก็ตามจะเปลี่ยนใครลงมาก็ตามผมเชื่อว่าสุพรีมก็ยังจะดีพอที่จะปิดเกมได้ 3-0 เพราะผมเชื่อว่าหากเอาผู้เล่นกลุ่มสำรองลงมาแล้วเพลี่ยงพล้ำไปในบางช่วงเวลาเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาตัวจริงเปลี่ยนลงกลับมาได้ทันเวลาอยู่ดี ไม่น่ามีปัญหาครับยังไงมองว่าสุพรีมก็จะจบการเป็นรองแชมป์ในช่วงของฤดูกาลปกติแบบสง่าผ่าเผยครับแล้วก็จะได้ชัยชนะที่สวยงามในเกมสุดท้ายส่วนนครปฐมเองนะครับ ฤดูกาลนี้ทำได้ดีมากๆแล้ว ผลงานยอดเยี่ยมแล้วเป็นรองแชมป์โปรชาเลนจ์ขึ้นมา แล้วก็มาได้ลุ้นในพื้นที่ Final Four จนถึงนัดสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นทีมที่ดีแล้วก็ทีมที่น่ากลัวมากในฤดูกาลหน้าหากมีผู้เล่น ดีๆ หากมีผู้เล่นที่เสริมทีมแล้วมันตรงจุดเข้ามาช่วยทีมบ้างอีกเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยผมมองว่าปีหน้ายังไงก็สามารถที่จะอยู่ในกลุ่มลุ้น Final Four ได้แบบสบายๆครับ